วันนี้เราอยู่ที่อ่างนะครับ ฝนมันตกนะครับอากาศดีนะครับเลยออกมาขี่รถเล่นหน่อยสักนิด ผมรอฝนตกมาหลายวันละ รอโอกาสฝนตกมาหลายวันแล้วครับผมอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ไปนะเพราะว่า ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลย หาเวลาฝนตกมาแล้วก็ออกมาเล่นกันครับ มากันสองคนนะครับวันนี้เฮ้ยลื่นลื่น ไม่ได้เติมลมยางด้วยครับยางแบนชิบหายเลย มาลองรถด้วยครับตั้งแต่ทำยังไม่ลองเลยโอ้ โหรากไม้ลื่นชิบหายเลย ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ วู้ฮู้ เปียกเลยนะครับผมวันนี้ ไม่มีคลิปอะไรให้เขาดูเลยต้องมาทำคลิปก่อน yes ซ้อมๆก่อนซ้อมเอาแรงก่อน ดูร่องดิแต่ก่อนไม่เคยมีร่องอย่างนี้เลย ขอนไม้ขอนไม้ ลื่นนะครับ เอ้า วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยแฉะแฉะ ไม่ได้มาขี่รถเล่นอ่างนานแล้ว ว้าว มาฝึก skill ด้วย อ้ายเปียก โอ้ my god โอ้ my god อะ เป็นไร
เห็นอะไรแม่งขึ้นหัวแล้ววะ
อะไรขึ้นหัว
เห็นแมลงมัน
เปียกหมดเลยครับทุกคนดู ยังไม่ถึงรอบอ่างเลยเนี่ย
มีแมลงแล้วกระเด็นกระโดดหัว
ได้ยินเสียงฟ้าร้องเหมือนจะตกอีกนะครับ โอ้ไม่ได้จับรถหลายวัน ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ ลอยเข้ามา กิ่งไม้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมดแดงกัดไอ้เอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ย ผิดทางก็ไปผิดทาง เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้จับจังหวะนานครับ โอ้ยมดแดงเต็มคอเลย อ๋ออ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ แสบแสบแสบ ทางไหนวะเป็นทางเยอะจังเลย โอ้โหฟ้าร้อง มดแดงกัดคออ่ะ โอ้ยกัดกุนกัดติงหู อันนี้เพิ่งบ่าย 3นะ แต่มันมืดแล้วเพราะว่าเมฆมันดำครับ เฮ้ย รอบตัดไปที ว้ายเลย ไอ้กี่ตมไอ้หนูเล่นกูซะแล้ว โอ้ยมันได้กัดคอ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับ ฝนตกเปียกๆแฉะๆ ยาฮู อ้าวน้ำ โอ้ทางมัน เปียกเลยแต่ว่าได้กัดแก้มหูเฮ้ยแก้มหูคืออะไรวะ เอ้ยน้ำเต็มเลย มันวะสองคนก็มันได้ครับ ยาฮู โคตรมันเลย ยาวเลย วู้ฮู้ ฝนตกไม่มีใครมาขี่หรอก แต่ถ้าฝนไม่ตกอ่ะมาขี่อันตรายครับมันมีรถย้อนจักรยานเดินคนเดินอะไรเงี้ย โอ้ดูเอวดิเอวยังพริ้วอ่ะ ไม่ได้ขี่รถนานแต่เอวโคตรพริ้วอ่ะ โดดเนินครับ อ้าวหัวลอยวู้ฮู้ น้ำกระจาย อ้าวลอย เหยียบกิ่งไม้ ต้องลอยครับนี้ต้องลอย อ้าวลอยอีกแล้ว ไม่ค่อยอยากลอยเยอะนะครับเพราะว่ารถไม่ได้ดามคอนะครับ มันสามารถขาดได้เลยนะทุกคน เอ้ยกี่ตมไม่รู้ อย่างกับบิลลี่โบอะ skill อะ ตามใกล้ไม่ได้นะที่ตมกระเด็นใส่เต็มหน้าเลย ดีนะผมใส่แว่นตามา ว้าวเอ้ยเอ้ย ATV เบาครับเบา ให้ขับไปก่อนก็ได้มิด เดี๋ยวเราจะจอดพักตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะลองขึ้นหินอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ขึ้นนานมากแล้วนะครับผมตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ เย้ วู้ฮู้ นี่อยากกับบิลลี่โบอ่ะ <laughs> ต้องจำนะครับต้องกระแทกสุด โอเค <laughs> โคตรลื่นเลย เดี๋ยว นี่หินนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ขอพักตรงนี้หนึ่งให้ ATV เขาวนก่อนนะครับเมื่อกี้เราเจอ ATV เขาจะวนซ้ายหรือเปล่า อันตรายนะครับ เรา safe ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เราไม่ได้ปลอดภัยแค่ตัวเรานะครับตัวคนอื่นเขาด้วยนะครับ ควรมีน้ำใจนะในการขี่รถ เอาเลย เออสุดยอดแจ๋ว แต่ก่อนไม่เคยกล้าขึ้นนะเดี๋ยวนี้ขึ้นกันใหญ่แล้วไปครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับในป่านี่แหละ เดี๋ยว ไปจ้ะหิน กระดกให้เราหน้ามันข้าม เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไปเข้านี่แหละเองอะ ซ้อมเอาแรงให้เฉยไปเนี่ย พอได้เหงื่อนะครับ แต่อากาศดีมากกว่านี้ปุ๊บ ผมลองคิดดูแล้วผมอยากเล่นดาวฮิลนะ แต่แถวนี้ไม่รู้ว่าที่มันจะเหมาะกับสนามที่ไหนบ้าง ว้าว ผมใช้คลัตช์แค่นิ้วเดียวนะ ไว้สำหรับเล่น hard ด้วย เพราะเราจะได้กำแฮนด์แบบเต็มที่นะครับ ในการจับรถจับแฮนด์อะไรเงี้ย โอ้ยไอ้นี่ปั่นไม้มาใส่ อุ้ยไม้แทงมาเจ็บแล้วลื่นด้วยนะตอนนี้ แต่ทางดีมาก โคตรถูกใจเลย ออกทั้งทีก็ขอทางแบบนี้แหละ โอ้โหเป่าน้ำกระจุยเลย โอ้ โอ้โหรากไม้มันลื่นมั้ย ขอนไม้ขอนไม้ อ้าว โอ้โอ้ รากไม้มันขัดล้อหน้าไป ลื่น หันมาให้ดู สนุกดีสนุกดี นี่มันต้องลงงี้ พยายามให้ล้อหลังลงพร้อมๆกับล้อหน้านะครับถ้าล้อหน้าลงก่อนมันจะกระแทกนะ โอ้โห โอ้โหโอ้ ไอ้บ่อนี่อีกแล้ว บ่อที่ผมเคยจมในคลิปที่แล้วอ่ะตอนน้ำท่วมอ่ะ นี่ต้องลอยไปงี้ เฮ้ย ขวาขวาขวามันไม่จม ลองนี่ลองลง เอ้ยไม่ติดของเราไม่ติด เฮ้ยไม่ไปขวาเนี่ย เนี่ยร่องเนี่ย ไปได้อ๋อ ส่วนเราไปได้ ตรงนี้แหละมดแดงที่เราโดนเมื่อกี้ แม่งโคตรแสบเลย ตั้งแต่ทำรถมายังไม่ได้ลองแบบจริงจังเลยนะลายศาสตร์ลาย hard อะไรเงี้ย เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลยนะครับ ใบวงใบวาล์วเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ผมลดกำลังอัดลงเอ้ยไม่ใช่ลดขนาดลูกสูบลงมิลนึงแล้วก็ลดห้องกำลังอัดลง
รถลอยเขาอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ให้มันร้อนฮะ
เนี่ยมันมีรถลอย ATV อยู่เนี่ย
มันไปยังไงวะมันจะเข้ายังไงของมันวะ เอ้ยไปนี่หรือเปล่ามิตร ไปนี่ออกนี่หรือเปล่ามันไม่ได้ลงนี่หรอกน่าจะไปนู่นหรือเปล่า เออรอยนี้แหละ ดินลื่นไม่กลัวนะครับกลัวรากไม้มันลื่นครับ เฮ้ย อ้าวขี้ตม เฮ้ยหมาเฮ้ยหมา วู้ฮู้ อันนี้แนว cycle นะครับ Enduro cycle คล้ายๆ Enduro โอ้ทางโคตรมันเลย อ๋อ เย็ดเท่ครบรอบแล้ว ฝนกำลังตกแล้วคนดูลมแรงมาก ว้าว กี้เติมลมมาครับอ่อนเกินเหมือนยางจะรั่วเลย เราเอาฟองน้ำออกแล้วเราใส่ยางในครับเราซื้อฟองน้ำใหม่ก่อน มันแพงโพด 2,000 กว่าบาท แต่มันใช้ดีมากเลยเวลาเราไต่หินน่ะล้อเราอยู่กับหินครึ่งหนึ่งอ่ะมันยังเกาะเราอยู่อ่ะแต่ถ้าเป็นยางในมันไม่ค่อยอยู่ครับมันกลิ้นลื่นหรอก เอ้า ลื่นดิ อ่างก็มีที่ให้ซ้อมเยอะอยู่นะถ้าเรา อยากมาซ้อมก็ได้อยู่ฝนตกแล้วตอนนี้ ขึ้นช้าๆดูดิ อ่ะอ๋อเฮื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 ออยากจะขี่ม้าเลย เอาเลยเออ ฮ่าฮ่าฮ่า เออสุดยอด ฮะ เออ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยรอดไว้ลื่นที่หมายเลย หน้าตัดนะทุกคนสูงประมาณ2 เมตร ยางลมมันแข็งเมื่อกี้ เอาลอง หน้าตัดนะครับใครว่าไม่สูงนะลองดูได้นะครับ สุดยอดเออแหละ very good โอ้โหโคตรลื่นเลย เติมลมแข็งลื่นมากแล้วเจอดินอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวปล่อยลมหน่อยก็ได้ โอ้โหดินเท้าเต็มเลย โคตรลื่นเลยเจอดินนี้แล้วยางลมแข็งอ่ะ ลื่นมาก ฝนตกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะดันหน้าตัดดูอีกรอบนึง อันนี้คนละที่นะ ฮ่าฮ่า เอาก่อนเลย สวย เออ ลื่นมากเลย โอ้โหขี้ตม <laughs> ขี้ตมบวกดินเหนียวเต็มหน้าเลย รอบจัดเรารอบจัด แต่เราเปลี่ยนเวทไปนะ ไปเติมลมมาเมื่อกี้ยางมันเป็นมากเกินไป เวลาเจอรากไม้มันลื่นนะครับมันอ่อน ตัวยังไงรั่วครับ แล้วก็มาซ้อมอีกรอบ ได้อีกยาวเลย ขี่ไงเหมือนบิลลี่โบ อาจารย์ผมนะครับบิลลี่โบ บิลลี่โบบวกจาวิทนะครับ นี่ ระยะทางมันไกลอยู่นะแต่ผมใช้เวลาขี่แค่5 นาทีอ่ะ ก็ถือว่าไกลอยู่นะ ความเร็วก็ประมาณนี้แหละ60-70ว้าวว้าว อย่าประมาทรากไม้นะไว้ใจไม่ได้ นี่ต้องรออย่างนี้ ถ่ายสวย ลื่นลื่น หลังลงไม่เป็นไรด้านหน้าลงแม่งเอาน้ำกระจายเลย เอ้า มดแดงมันเยอะ ไม่ใช่อะไรที่หลบกิ่งไม้มดแดงเยอะ เอ้ยเอ้ยลังเลลังเล โอ้ช็อตแรง เอารากไม้เอา เกือบรถเกือบรถ เอากระแทกสุดเลยสุดโค้งเลย ไม่อยากจี้ตูดนะเพราะว่ามันที่ดินมันกระเด็นใส่เยอะมาก ที่ตมไม่เท่าไหร่นะเจอหินนะ จบอีกรอบหนึ่งแล้ว วู้ฮู้